ตอกย้ำข่าวลิซ่า BLACKPINK โผล่ดูบอล เฟรเดริกก็มา ไปดูบอลด้วยกัน ถือเป็นไอดอลสาวที่คงความฮอตตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้สำหรับลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK สาวสวยจากไทยที่มีความสามารถครบถ้วน จนกลายเป็นคนไทยหนึ่งเดียวที่ไปไกลถึงระดับโลก ล่าสุดลิซ่าได้กลายเป็นไวรัลทั่วทุกมุมโลกอีกครั้ง หลังจากเข้าชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คู่ระหว่างปารีส แซงต์แชร์แมง กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่สนามปาร์ค เด แปรง กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตตาดีเห็นหนุ่มเฟรเดริก อาร์โน ทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ที่มีข่าวลือว่ากำลังคบหากับลิซ่า อยู่ในสนามปาร์ค เด แปรง ในแมตช์นี้ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่นั่งกันคนละฝั่ง ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันตามข่าวที่ปรากฏตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา แม้จะมีภาพของลิซ่าและเฟรเดริกออกมาอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังไม่มีข่าวยืนยันที่ชัดเจน สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะลงเอยในทิศทางไหน จะเดทกันจริงหรือเป็นแค่เพื่อนสนิทกัน คงต้องรอติดตามกันต่อไป